วันนี้เราจะมาทดสอบผ้าใบล้างแอร์เงินล้านนะครับ ด้านนอกจะเป็นสีดำด้านในเคลือบยางพาราสีขาว ส่วนอีกหนึ่งผืน ด้านนอกสีน้ำตาลนะครับ เคลือบยางพาราสีขาวเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบนะครับว่าผ้า 2 ตัวเนี้ยสามารถทนซูเปอร์คลีนได้ในระดับใด ก็ทำการเทซูเปอร์คลีนนะครับ แช่ไว้ในถังเป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผ้าว่ายังอยู่สภาพปกติหรือเปล่าอ่ะลองดูด้านหลังครับสีขาว ไม่มีการลอกแต่อย่างใดนะครับ ลองดูสีดำท้องเหลืองหน่อยว่าเป็นแบบไหน ไม่มีการลอกแต่อย่างใดนะครับ ก็สรุปได้ว่าผ้าใบล้างแอร์เงินล้านรุ่นนี้นะครับ ทนน้ำยาซูเปอร์คลีน 100%ส่วนอันนี้ก็ตัวผ้าใบเงินล้านนะครับ ผมก็ได้ทำการทดสอบมัดนะครับ ให้มันเป็นลักษณะกลมๆนะฮะ แล้วก็น้ำตัวเนี้ยขังเอาไว้ในตัวผ้านะครับ ระยะเวลา1 คืนเต็ม ก็สรุปว่าไม่มีตัวน้ำซึมออกมาเลยนะครับ สรุปได้ว่าผ้าใบสองสีนี้นะครับ เตรียมวางจำหน่ายได้เลย เร็วๆนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ